ครับนี่นะครับนิสสัน นิสสันก็จะเจอช่อง นะครับหนูมันชอบอยู่นะครับชอบเข้าไปข้างในชุดห้องแอร์นี่ เดี๋ยวจะถอดออกมาปิดหมดเลยนะครับ ชุดด้านหน้าคอนโซลด้านหน้า มันจะโผล่ออกมาตรง คอนโซลก็คือตรงนี้ นี่ที่ปิดเลื่อนนี่ตรงนี้เอาอากาศด้านนอกเข้ามานะครับอันนี้ก็จะเป็นอากาศวนด้านในตรงนี้ฝั่งนี้วนด้านในฝั่งนี้ก็จะเป็น วนด้านนอกเข้ามาเวลาที่ มี พวกควันกลิ่นควันเข้ามานี่ก็คือตรงนี้แหละมันจะมีเหมือนตัวปิดเปิดเนี่ย คิดว่ามันซีลซีลเออพวกยางพวกอะไรมันน่าจะ ปิดไม่สนิท นะเพราะว่ามันเคยมีกลิ่นเข้ามาในรถอยู่ตอนที่รถควันดำๆวิ่งตามท้องถนนมันเหม็นเข้ามาในรถเลย ออกมาแล้วนะครับ ก็คือช่องนี้ อันนี้จะเป็นนิสสันนาวาร่าปีน่าจะเป็นหนึ่งเจ็ดหรือหนึ่งแปดนี่แหละ แกะด้านนอกนี่ออกมานะครับถอดที่ปัดน้ำฝนออกมา เอาตรงผมก็ดูเขาเนี่ยครับแล้วก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับปิดเดี๋ยวจะใช้แผ่นเมทัลชีตนะแผ่นเมทัลชีตตัดใส่เป็นแผ่น น่าจะพอช่องนี้อยู่หรอกมันเป็นลอนนะครับน่าจะไม่ใหญ่กว่าลอนนะครับเพราะว่าผมปิดคัน All New Shape ไปแล้ว กันได้แต่คันนั้นหนูเข้าคันนี้หนูไม่เข้าก็เลยป้องกันไว้ก่อน ก็เลย ถ่ายคลิปไว้ดูลง YouTube นิดหน่อยว่า จริงๆก็ เขาก็ทำแล้วนะครับแต่ว่า ก็ทำลงไปเหอะมันไม่มีอะไรที่เขาไม่ทำหรอกนะครับในสื่อโซเชียล นี่นะครับ เม็ดแผ่นเมทัลชีตที่ผมว่าคือจะมาตัดใส่ ตัวนี้นะครับเอาลอน ลอนตรงนี้วัดขนาดอีกทีหนึ่ง ผมจะใช้ตัวนี้เป็นครีมตัดสังกะสี ตัดนะครับตามขนาดที่วัดนะครับ เอตัดเป็นแผ่นแบบนี้แล้วนะครับผมจะใช้เอเกลียวปล่อย เดี๋ยวก่อน นี่เกลียวปล่อยที่เป็นหัวสว่านแบบนี้นะครับ ยึดเข้าไปเลยกับสว่านไร้สาย โอ้ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ คือใช้แผ่นปิดพอดีมีซิลิโคนเหลือนะครับก็เอาซิลิโคนป้ายป้ายป้ายตามขอบนะครับต่างๆจะเป็นแบบนี้เสร็จแล้วก็ปิด ใส่เหมือนเดิม เสร็จเรียบร้อย ป้องกัน หนูเข้าไปเน่าไปฟักไข่ไปออกลูกข้างในแล้วมันก็เหม็นเน่านะครับแล้วมันก็ตายป้องกันไว้ได้ดี ในระดับหนึ่งครับแต่ว่าหนูเนาะมันก็ตัวเล็กๆตัวใหญ่แทรกแทรกเอ่อ แทรกซึมเข้าไปตามรูตามอะไรเล็กๆได้อยู่ ก็หา ตัวป้องกันเน้นน้ำยาป้องกันฉีดในห้องเครื่องหรือไม่ก็ เวลาเห็นหนูเข้าไปทำทำรังหรือเข้าไปอยู่ข้างในก็ใช้กับ ครับกับฟ้าผ่า ดักไว้แล้วกันนะครับ โอเคแค่นี้ขอบคุณมากครับ